ของฤดูกาลนะครับ วันนี้มากันที่จังหวัดราชบุรีครับ มากันที่สนามต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยผลงานดีด้วยกันทั้งคู่นะครับในช่วง
นี่คือ เทรนเนอร์ ที่ นำทีมได้คว้าอันดับ2อยู่ตอนนี้นะครับวันนี้คือ ผู้ตัดสินสุรพลสว่างจิตนะครับเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันนะครับ ทางฝั่งโอสถสภานะครับ อย่างที่เรียนไปนะครับก็มี ทางชนะ
ทุ่มย้อนกลับมา เปิดอีกทีครับเจษฎา โดนมงดักไว้ ก็ยังเก็บได้ครับโอสถสภา M150 ให้เข้ากลางมาลองยิงเลยครับปั่นโค้งโอ้โหลอยมาปัดทิ้งได้ครับ โอ้ยลูกนี้อุกฤษสุดยอดนะครับเนี่ยไม่โอสถสภาอีกควบขึ้นมาแล้วครับอดิศักดิ์ให้ตามช่องเกี่ยวไม่เอาหลุดมาถึงแปรลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะโต้กลับเร็วครับมาเข้าทางปืนของทางด้านณรงค์จันทร์สุเอกพอดียิงแบบนิ่งๆนิ่มๆเลยครับเอาครับขึ้นนำแล้วครับ 1-0
กานูครับ
อ้าวกองเชียร์ก็มีมาบ้างเหมือนกัน เอาละครับควบขึ้นไปเลยครับจอห์นเซซ่าไปถึงเส้นหลังโดนเบียดล้ม โอ้ให้จุดโทษครับโอ้โห เอาครับ ดักกลาสคาโดโซ3ประตูยิงไปแล้วฤดูกาลนี้ยิงโอ้เรียบร้อยแม่หลอกหน้าเท้าจริงๆไล่ตีขึ้นมาครับราชบุรี1-1จากลูกที่จุดโทษ
ดักลาสคาโดโซครับก็ไม่ทำให้
ค่อยๆลำเลียงขึ้นมา เก็บไว้ได้เยี่ยมครับเอาครับ ฝากมาครับอารอนดาซินวามาที่ซิพาฮูกลับไปที่อารอนดาซินวาทีนึงสลัดหลุดไปได้ไปถึงเส้นหลัง เปิดกลับมายิงเจ้าเข้าประตูตัวเองโอ้โหเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหโชคร้ายจริงๆครับศิลาสีกำปังนะครับเนี่ยมันสะกิดไปแล้วแล้วผู้ตัดสินครับปานุเวศหมดเวลางานแข่งขันจริงๆนะครับ บุกมาชนะราชบุรีมิตรผลรองจ่าฝูงได้
ทางทำเข้าประตูตัวเองครับนั่นคือของโอสถสภาครับส่วนราชบุรีเอาประตูคืนมาได้มาจากจุดโทษของ
ติดตามผลงานโอสถสภาในฤดูกาลนี้นะครับว่าจะดียาวต่อเนื่องขนาดไหน ราชบุรีก็อาจจะสะดุดไปหน่อยนะครับก็